สวัสดีนะทุกคน วันนี้จะพามาดูผักสวนครัวที่ปลูกนะคะ ผักสวนครัวผักไทยของเราเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คุณอันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินนะคะ นี่ ผักกาดหินนี่จาก็จะปลูกข้างนอกนะคะ ข้างนอกบ้านผักมันก็งามนะ เนี่ย พอได้กินเลย เดี๋ยวเราไปดูผักกาดเขียวกัน ก็จะปลูกในบ้านผักนะคะ เดี๋ยวไปนะ เนี่ยทุกคน ผักกาดเขียวปลูกมันไม่เป็นพุ่มนะคะ มันเป็นต้นอย่างเงี้ย ไม่รู้มันกลายพันธุ์หรือเปล่านะเนี่ย สวยมากเลยนะ ดูออกดอกแล้วด้วย ในวันนี้ก็จะตัดเอาไปแกงนะคะ แกงใส่ไก่ กวนดูสวยมากเลย จ๋าก็จะปลูกหลายรุ่นเลยนะคะ นี่ อันนี้ กระถางนึง อันนี้ก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ นี่อีก มะเขือเทศ มะเขือเทศก็กำลังงามเลย มะเขือเทศปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นปลูกในกล่องโฟม ผักกาดเขียว มันจะเป็นต้นอย่างเงี้ย ออกดอกด้วย นี่มีหลายเลย หลายโฟม อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะคะทุกคน ต้นพริก อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยงดู จากก็จะ เอาใบข้างล่างเขาออกนะ เพื่อให้เขาแบบ มีสารอาหารมาเลี้ยงข้างบนยอดเนาะ เพื่อให้เขาแบบ ออกดอกนะคะ สารอาหารจะได้เพียงพอนะคะ เพราะว่าพริกเขาจะ ออกดอกออกผลตรงยอดเนาะ ใบอันไหนที่ มัน เราไม่ต้องการเราก็ เด็ดออกไปนะคะ ต้นเขาจะได้เกลี้ยงๆอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคน สวย อันนี้ก็ออกเริ่มจะออกดอกแล้วนะ เนี่ย แต่ว่าบางต้นเขาก็ออกดอกแล้วนะทุกคน อันเนี้ยพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูก็ออกดอกแล้ว นี่ ทุกคนดูจ๋าทำสวนแบบ เล็บดำ <laughs> ใส่ถุงมืออยู่นะ แต่บางทีมันก็ใส่ถุงมือมันก็ ไม่ถนัดเนาะ ก็เลย ถอดออก เล็บก็จะดำๆหน่อย หน้าทำสวน นี่ไอ้นี่ออกดอกเยอะเลยทุกคน ดู ที่ฟินแลนด์มันหน้าร้อนสั้นมากเลยนะคะ เราต้องแบบเพาะ พริกข้างในบ้านก่อนที่จะเอามาปลูกข้างนอกนะคะ ถ้างั้นไม่ได้กิน เพราะว่าอีกไม่นานก็หนาวแล้วนะคะ เราต้องทำให้เขาออกดอกให้ได้นะคะ ช่วงเนี้ย เดี๋ยวไปดู กะเพรากับแมงลักนะคะ กะเพรากับแมงลักเนี่ย จะเพาะตั้งแต่ เดือนไหนนะ มกราหรือเปล่า มกรากุมภา เพาะกว่ามันจะออกมาทุกคนยากมาก เนี่ย มันก็ได้ขนาดนี้นะ กี่เดือนนะเนี่ยที่เอาออกมาไว้ใน บ้านผักนี้นะคะ ยังไม่ถึงเดือนนะ แต่เขาก็โตมากเลยนะ เนี่ยทุกคนกะเพรา เอ้ยไม่ใช่ อันนี้แมงลักนะคะ กะเพราจะโตช้ากว่าแมงลักมากเลยนะ แมงลักเขาจะโตไวกว่า เนี่ยทุกคน กะเพรา เนี่ยกะเพรากว่าจะโต กว่าจะโตนะ ดู กี่เดือนแล้วเนี่ย ได้แค่เนี้ย นี่ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะเริ่มแบบ เพาะกะเพราและแมงลักอย่างจริงจังนะคะ ถ้างั้นก็ไม่ได้ขนาดนี้นะ เนี่ยทุกคนกะเพรากับแมงลัก สวยนะ เนี่ยกำลังออกภูมิใจ ภูมิใจในตัวเองที่ปลูกได้แค่นี้นะ ดู สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู กะหล่ำกับ กะหล่ำดอกนะคะจะปลูกข้างนอกบ้านผักนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เนี่ยทุกคน กะหล่ำดอกกับ กะหล่ำปีนะคะ จะเอาไว้ข้างนอกนะคะกะหล่ำดอกกับกะหล่ำปีจะปลูกข้างนอกนะเนี่ย กับกระถางอย่างนี้นะ เนี่ยเขาก็เริ่มห่อใบแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำดอกนะ สวยงามมากเลย ตรงข้างหลังตรงนี้อ่ะ แดดมันส่องดีมากเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปีหรือเปล่าน่าจะกะหล่ำปีหรือกะหล่ำดอกไม่แน่ใจ เดี๋ยวตอนมันโตมาก็น่าจะ เห็นเนาะ เนี่ยทุกคนงามมากเลย กะหล่ำปีกะหล่ำดอก ปลูก ในกระถางนะคะ อันนี้งามงาม ดู มันห่อใบ นี่ ไม่แน่ใจว่าอันไหนกะหล่ำดอกกะหล่ำปี ตอนปลูกก็ลืมนะ เนี่ยอยู่ข้างล่างด้วย ข้างล่างด้วยนะทุกคน วันนี้ฝนจะตกนะตอนบ่ายวันนี้ จะมีฝนตกมา งามมากเลยนี่ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ปลูกผัก เอาไว้กินเอง ชอบที่จะปลูกนะคะ พูดถึงพวกกะหล่ำปีกะหล่ำดอกเนี่ยจะปลูกครั้งแรกเลยนะคะปกติไม่เคยปลูก ปีนี้ก็เลยอยากจะลองปลูกดู เนี่ยทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู ผักกาดเขียวอีกที่นะ เดี๋ยวไปกันค่ะ จะปลูกอีกที่หนึ่ง ผักกาดเขียว ตรงเนี้ยตัวทากกินเยอะเลย เนี่ยทุกคนผักกาดเขียว ดู ใบพุนหมดเลยนะ ทากมันกินหรือว่าหอยไม่รู้นะ เนี่ยดู มีแต่ พุนหมดนะคะใบอะ ตัวทากมันจะแอบมากินนะคะตอนกลางคืนนี่ ทากกินเต็มไปเลยเต็มไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแบ่งให้เขากิน อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายจาก็ ตัดเอายอดเข้าไปใส่ยำเมื่อวานนะ อันนี้ก็เป็นก้าคะน้าแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ก้ากะหล่ำดอกแล้วก็ ผักกะหล่ำนะคะเนี่ยยังมีอยู่เยอะเลย ใครอยากได้ก้าผักกะหล่ำก็มาเอานะคะ ทุกคนจะพูดเสียงเงี้ยมัน จะใส่หน้ากากนะคะเพราะว่ามัน ฝุ่นช่วงเนี้ยฝุ่นเกสรดอกไม้เยอะมากจะแพ้นะคะแพ้เกสรดอกไม้ ก็เลยใส่ หน้ากากนะคะเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะ เนี่ยทุกคน สลัดก็มีนะคะผักสลัด เดี๋ยวไปดูวันนี้ว่าจะตัดหญ้านะแต่ฝนจะตก หญ้ารกเต็มสวนเลย เนี่ยไอ้นี่ก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งกำลังสวยเลยนี่ มันฝรั่งของเรา เดี๋ยวพาทุกคนมาดูซูกินี่นะคะ ซูกินี่นี่จ๋าเพิ่งปลูกเมื่อวานนะ เนี่ยเอาออกมาจากบ้านผักเมื่อวาน นี่ อันนี้ซูกินี่สีเขียวไอ้นี้สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองไทยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่า แคะแกนเหลือเกินปลูกยากนะของไทยอะ่ะ สลัดนี่ก็งามงามเลยนะผักสลัดเนี่ยกับผักชีลาวเนี่ยทุกคน สลัดผักชีลาว อันนี้ก็ผักชีไทยเนาะมันหนาวนะเนี่ย จะแบ่งมาปลูกนะมันหนาวมันก็เลยเริ่มจะเป็นสีเขียวแหละ อันนี้ก็แบ่งมา สลัดมาปลูกตรงนี้ด้วย นี่ก็สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่มันก็เริ่มออกแล้วเนี่ย วันนี้แหละทุกคน คลิปนี้จ๋าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ